สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของเรานะคะ วันนี้จะพาไปทำเมนูน้ำพริกกะปิค่ะ โดยส่วนผสมทั้งหมดสามารถดูได้จาก description นะคะ เริ่มจากเอากะปิกับกุ้งแห้งไปย่างไฟแบบนี้ค่ะ เพื่อให้กะปิหอมนะคะ จากนั้นเราก็จะมาโขลกส่วนผสมทั้งหมดเข้าด้วยกันค่ะ พริกกระเทียมนะคะ แล้วก็ตามด้วยกุ้งแห้งกับกะปิที่เราย่างไฟไว้นะคะ โขลกเข้าไปเลยค่ะ สูตรนี้กะปิจะไม่เหม็นคาวนะคะ เพราะเรากะปิไปย่างไฟแล้ว รับรองว่าอร่อยถูกใจแน่นอนค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ น้ำปลา และน้ำมะนาวนะคะ โขลกส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ รับรองว่าสูตรนี้รสชาติถูกใจทุกคนแน่นอนค่ะ แล้วเราก็จะมาเตรียมผักสดนะคะ แล้วก็ผักที่จะไปทอดเป็นเครื่องเคียงน้ำพริกกะปิของเราวันนี้ค่ะ เริ่มจากเตรียมแป้งสำหรับเอาไปทอดชะอมกันนะคะ ชะอมไข่วันนี้เราใส่แป้งทอดกรอบลงไปด้วยนะคะ ผสมให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปลงทอดเลยค่ะ ทอดค่ะ หอมมากเลยค่ะตอนนี้ ชะอมทอดของเราพร้อมแล้วค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะไปทอดปลาทูกันค่ะ ซึ่งปลาทูเนี่ยค่ะ เราก็จะสกอร์ตัวปลาทูให้เป็นริ้วแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ปลาทูกรอบมากยิ่งขึ้นค่ะ รับรองว่าเอาไปทานกับน้ำพริกกะปิอร่อยมากๆเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ หน้าตาน่ารับประทานใช่ไหมคะ ไปลองทำทานกันดูนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบเมนูที่เราทำก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูที่เราทำค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ